สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รับชมช่องต้นไผ่ใส่เบ็ดครับ วันนี้ พามาหมายคลองกันครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง <laughs> อยู่บ่อหลายคลิปอะ เดี๋ยวเรามาตกกันหมายนี้เลย ไม่รู้เพื่อนๆจะจำกันได้ปะผมตกไปเคยตกไปคลิปนี้ ได้ตัวดีๆเยอะเลย แต่ไม่ได้มานานแล้วมันจะกินเบ็ดไม่กินไม่รู้นะ มาลองดูกันแล้วกัน ครับตามผมมาเลยครับผม มาแล้วเพื่อนๆตัวแรก <laughs> จะมีตัวต่อไปเปล่าไม่รู้โห ครับนี่แต้มที่สองครับ โชว์เหยื่อด้วยโชว์เหยื่อด้วย2 เม็ดครับวันนี้ เดี๋ยวให้แม่บ้านตกครับวันนี้ มาดูแม่บ้านผมตกอ่ะ ไปแล้วไปแล้วต่อแล้วต่อแล้ว เอาครับมิดแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวให้แม่บ้านโชว์ครับ นี่มาแล้ว แต้ม มาแล้วมีเอาอีกแล้วเพื่อนเอาอีกแล้วเพื่อนโอ้ยตัวดีด้วยตัวนี้ โอ้ยตัวเบลอเลยเพื่อน โอ้วันนี้แม่บ้านผมหวานแท้ๆ หมดแล้วมั้งแม่มึง เอาอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โหตัวนี้ขึ้นฟ้าไปเลย โอ้โหโอ้ยเพื่อน นี่ เป็นปลากระแยงเพื่อน เออ
ยกยากยกยาก
เฮ้ยวันนี้ปลากระแยงมาเนาะ ไม่ได้มีมานานละเอาลูกล่างเลย ดูเพื่อนๆ หมดแล้วมั้งแม่เงียบแล้ว อ้าว โอ้ยเพื่อนเลย มันกินนอนเลยตัวเนี้ย <laughs> เขาว่าทำไมมันไม่วิ่งต่อ ครับเพื่อนๆ นี่ก็เที่ยงแล้วแหละ โหปลาวันนี้กินยากมากเลย <laughs> อากาศก็ปิด อากาศไม่ดีเลย แต่ก็ยังพอมีผลงานให้เพื่อนๆดู นี่ครับ อ้าว <laughs> วันนี้อากาศท้องฟ้าไม่เป็นใจเลย ทางยังดีได้มีผลงานกลับบ้านมา ครับ วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้แหละ ก่อนจบก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ